Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เลวไม่รักชาติประชาชนจริง ประยุทธ์มุ่งหวังอำนาจ เงินทอง ผลประโยชน์ เป็นหลัก นักการเมืองเลว ไม่รักชาติประชาชนจริง อธรรมจึงชิงผงาด ยุติธรรมจึงลี้หนีหาย ภายใต้ขบวนการสามปอเอออห่อหมก สมคบกันยึดอำนาจรัฐมานานเกือบ 8 ปี อ้อ กับอีกราว 1 ปีจะครบเทอม แต่ยังอยากสืบทอดอำนาจต่ออีก ต่ออีก เฮ้อ จะต่อจนตายเลยหรือไง ถ้ากลุ่มสามปอสืบทอดอำนาจเพื่อแก้ต้นเหตุปัญหาหลักๆให้ชาติอย่างน้อย 3 เรื่อง คือปราบปรามคนโกงชาติ ลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ปฏิรูปชาติในมิติสำคัญสำคัญ ก็จะพอบรรเทาความเอือมระอาของประชาชน ที่เบื่อความไม่เอาไหน สไตล์สามปอเอาตัวรอดเป็นยอดดี มุ่งหวังในอำนาจ เงินทอง ผลประโยชน์ เป็นหลัก โดยชาติได้ประโยชน์ไม่เต็มเม็ดหน่วย แถมประชาชนต้องยากจนลงทุกวี่วัน แต่ที่เห็นกันชัดๆ คือรัฐบาล ตู่ ป้อม ป๊อก เอื้อ คนรวย รวยยิ่งขึ้น จนความเหลื่อมล้ำไทย พุ่งปรูดติดอันดับต้นๆของโลกไปเลย ในชาติไทย ผู้คนล้วนรู้ว่ารัฐบาลเผด็จการรัฐประหารครั้งล่าสุด น้องเล็กเป็นนายกรัฐมนตรี พี่รองเป็นนายกรัฐมนโท พี่ใหญ่เป็นนายกรัฐมนตรีเอก แม้ตำแหน่งจริงจะระบุว่าบิ๊กตู่น้องเล็กเป็นนายกมีอำนาจสูงสุด บิ๊กป้อมพี่ใหญ่เป็นรองนายกมีอำนาจต่ำกว่า พี่กลางป๊อกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยต่ำต้อยสุด แต่ผู้คนกลับเห็นพฤติกรรมจนเชื่อว่าป้อมป๊อกใหญ่กว่าน้องตู่ว่ะ ขบวนการพี่น้องสามปอที่สมคบกันทำรัฐประหาร ฉีกรัฐธรรมนูญไทย ยึดอำนาจรัฐ เป็นรัฐบาลเผด็จการทหารชนิดเบ็ดเสร็จ เพราะนายกบิ๊กตู่มีมาตรา 44 อยู่ในกำมือ นายกรัฐประหารบิ๊กตู่ยืดอกผงาด ประกาศเสียงดังฟังชัด เอาอกเอาใจประชาชนว่า รัฐบาลนายกตู่ชุดนี้ จะปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้ง โว้ยทว่าในห้วงการใช้อำนาจเผด็จการกว่า 5 ปี ถ้ารัฐบาลนายกบิ๊กตู่ทำจริงดังปากพูด การปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้งหลายเรื่อง คงจะสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้ว ไม่มากก็น้อย จริงไหม แต่ชายชาติทหารอย่างนายกบิ๊กตู่กลับทำผิดคำพูดด้วยเหลิงอำนาจจนเห็นกงจักรเป็นดอกบัว อยากสืบทอดอำนาจ ขบวนการสามปอเอออห่อหมกเป็นหลักนายกบิ๊กตู่กับพี่น้องสองปอจึงเร่งรีบจัดให้มีการเลือกตั้งสสโดยไร้การปฏิรูปชาติและไร้ผลงานการแก้ต้นเหตุปัญหาให้ชาติ การเลือกตั้งที่มีเป้าหมายหลักเพียงเพื่อสืบทอดอำนาจของพี่น้องสามปอเอออห่อหมก จึงด้อยค่าไม่ชนะใจประชาชน อีกทั้งไม่อาจทำลายผลงานในอดีตของรัฐบาลเครือข่ายทักษิณได้เท่าที่ควร อย่างไรก็ตาม การสืบทอดอำนาจของบิ๊กตู่ก็สำเร็จได้ด้วยสารพัด Amazing วิธี ซึ่งทำให้ชาติได้คนหน้าเดิมเป็นนายก บริหารชาติแบบตู่อยู่ในรูเหมือนเดิม โดยมีทั้งคนยังชอบตู่กับคนเบื่อตู่เพิ่มขึ้น และอื่นๆอีกมากมาย ถึงวันนี้ชาติได้นายกเลือกตั้งตู่ใช้อำนาจรัฐมานานกว่า 3 ปี แต่บิ๊กตู่รัฐประหารกับบิ๊กตู่เลือกตั้งต่างกันตรงที่จะชี้นิ้วใส่สสอย่างดูถูกดูแคลนตามใจชอบไม่ได้แล้ว เพราะสสในสภาจะชี้หน้าสวนกลับทันที โดยไม่เกรงอกเกรงใจนายกบิ๊กตู่อย่างในห้วงที่เป็นนายกรัฐประหารจริงไหม เฮ้อ ทำไมกว่า 5 ปีที่ผ่านมาของรัฐบาลรัฐประหาร นายกตู่จึงไม่ใช้มาตรา 44 สร้างผลงานดีๆเพื่อชาติกับประชาชนในเรื่องการปราบปรามการคอร์รัปชัน ลดความเหลื่อมล้ำให้สังคม ปฏิรูปในมิติสำคัญที่ชี้เป็นชี้ตายของชาติ และอื่นๆอีกมากมายนี่สืบทอดอำนาจมานานกว่า 8 ปี นายกบิ๊กตู่ก็ยังคงไม่ทำตามคำพูด ไม่ได้แก้ต้นเหตุปัญหาสำคัญสำคัญให้ชาติอย่างจริงจังแม้แต่น้อย ประชาชนต่างพากันเบื่อหน่ายต่อการบริหารชาติของรัฐบาลพี่น้องสามปอที่ทำให้ชาติบ้านเมืองและประชาชนเสียโอกาสสูญเสียประโยชน์ต่างๆอย่างใหญ่หลวง แค่เรื่องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม โดยเฉพาะปฏิรูปอัยการตำรวจนายกบิ๊กตู่ยังไร้ปัญญาทำให้สำเร็จได้เลย คดีความที่ไม่ยุติธรรมจึงเกิดขึ้นมามากมายก่ายกองในยุคของนายกบิ๊กตู่ เช่นคดีลูกชายเจ้าของธุรกิจเรดบูลขับรถหรูชนตำรวจชั้นผู้น้อย แต่อัยการใหญ่กับตำรวจใหญ่บางคนกับพรรคพวกได้ใช้เล่ห์ร้ายทุกวิถีทาง ถึงขนาดอดีตตำรวจใหญ่บางคนลงไปล้วงลูกหวังสร้างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เปลี่ยนความเร็วรถของผู้กระทำผิดให้ลดลง รวมทั้งอีกหลายเรื่องที่ตำรวจและอัยการร่วมกันทำเรื่องถูกให้กลายเป็นผิด ทำเรื่องผิดให้กลายเป็นถูก และอื่นๆอีกมากมายเมื่อความชั่วเหล่านี้ถูกเปิดโปงจนเช้าโฉไปทั้งแคว้นแดนไทย นายกบิ๊กตู่จะอยู่แต่ในรูทำเป็นทองไม่รู้ร้อนต่อไปไม่ได้แล้ว จึงตั้งศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ นักกฎหมายตรงฉินมากคุณภาพเป็นประธานตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนำค้นหาความจริงและอื่นๆอีกมากมาย ทว่าเมื่อศาสตราจารย์พิเศษวิชาเสนอความไม่ถูกต้องในเรื่องนี้มอบต่อนายกบิ๊กตู่เรื่องที่ประชาชนตั้งตารอเห็นความยุติธรรมกลับเสมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นทั้งเรื่องการลงโทษเจ้าหน้าที่ระดับสูงอัยการตำรวจที่ทำผิดยังลอยนวลไม่มีการนำคนทำผิดที่หนีไปอยู่ต่างประเทศมาลงโทษรัฐบาลนายกบิ๊กตู่กับพี่น้องสองปอรู้ไหม มิติ นิติรัฐนิติธรรม ลดน้อยลงไม่หยุด มิติการเมืองไร้การปฏิรูป เลวร้ายยิ่งกว่าถอยหลังลงคลอง มีทั้งเรื่องโกงชาติและแย่งอำนาจไม่ได้หยุดหย่อน มิติคอร์รัปชันลามไปทุกวงการอาชีพ ถึงขั้นมีทั้งพระปลอม พระโกง กับคนสำนักพุทธ บางคนบางกลุ่ม สมคบกันโกงชาติ และอื่นๆอีกมากมาย แต่นายกบิ๊กตู่ยังอยากสืบทอดอำนาจ โดยไม่คิดกลับตัว หันมาปฏิรูปชาติ เลยว่ะ ให้ตายสิ ผับพา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ